เพราะทุกคนมีความพิเศษในตัวเอง
เพราะทุกคนมีเรื่องที่ควรค่าแก่การบอกเล่า
ขอเชิญพบกับพื้นที่ส่งต่อเรื่องราวชาวจุฬาผ่านเสียงกับรายการมนุษย์จุฬา
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่พื้นที่ส่งต่อเรื่องราวชาวจุฬาผ่านเสียงกับรายการมนุษย์จุฬาค่ะ วันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับการ์ตูน
ค่ะแล้วก็ดิฉันแตงกวาค่ะ
ค่ะ ก็รายการของเรานะคะก็เป็นพื้นที่ในการแลกเปลี่ยนส่งต่อเรื่องราวและแรงบันดาลใจของนิสิตบัณฑิต บุคลากร และทุกคนในย่านชุมชนแห่งนี้เลยค่ะ เจอกันทุกวันอังคาร 2 ทุ่ม 30 นาทีที่ FM 101.5 จุฬา Radio Plus หรือฟังทางแอปพลิเคชัน JOOX ก็ได้ค่ะ
ค่ะหรือถ้าใครอยากจะฟังก็สามารถเข้าไปฟังได้ที่ www.curadio.chula.ac.th ได้เลยค่ะหรือว่าก็สามารถติดตามได้ที่ Facebook Page มนุษย์จุฬาแล้วก็อย่าลืมเติมไปยันน้อยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะเราเดินทางมาถึง episode ที่ 20 แล้วค่ะ ก็คือเป็นการเดินทางที่ยาวนานมากๆเลยเนาะ แต่ก็เราก็จะยังอยู่กับคุณผู้ฟังพร้อมส่งต่อเรื่องราวประสบการณ์ดีๆเช่นเดิมนะคะ
จริง ใช่ค่ะแล้วแขกคนที่20ของเราอะค่ะเขาเป็นใครคะการ์ตูน
ด้วยความที่แบบเราสองคนก็เรียนคณะนิเทศศาสตร์ก็จะใกล้ชิดกับสื่อต่างๆโดยเฉพาะสื่อมวลชนเนาะหรืออย่างปัจจุบันเองเนี่ยก็จะเห็นว่าเรื่องการทำงานของสื่อเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากเลยซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องไกลตัวเราเลยค่ะพี่แตงกวาเพราะยังมีอีกคณะหนึ่งในจุฬาค่ะนอกจากนิเทศศาสตร์ก็ทำหน้าที่เป็นสื่อของนิสิตอยู่ด้วยนั่นก็คือนิสิตรีคอร์เดอร์นั่นเองค่ะ
อืม อือหือ โอ้โหถ้าใครได้ติดตามเพจนี้นะคะก็จะรู้ได้เลยว่าเป็นสื่อที่ทำงานไม่หยุดหย่อนเลยอัปเดตข่าวสารตลอดนะคะ
จริง
แล้ว <laughs> แล้วแขกรับเชิญของเราค่ะวันนี้เขาเป็นใครคะเนี่ยไหนแบบการ์ตูนลองแนะนำให้พวกเรารู้จักกันหน่อย
ค่ะก็เราไปคุยกับพี่เขากันเลยดีกว่าค่ะเป็นพี่ณัฐนนท์ณัฐนนท์เจริญชัยนิสิตคณะรัฐศาสตร์ชั้นปีที่4ประธานชมรมหนังสือพิมพ์ Chulalongkorn มหาวิทยาลัยหรือนิสิตรีคอร์เดอร์ค่ะสวัสดีค่ะพี่ณัฐนนท์
ดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะก่อนอื่นอยากให้พี่ณัฐนนท์ช่วยแนะนำตัวหน่อยค่ะชื่ออะไรตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างคะ
ครับ สวัสดีครับ ชื่อณัฐนนท์ ณัฐนนท์เจริญชัยนะครับ นิสิตชั้นปีที่ 4 คณะรัฐศาสตร์ Chulalongkorn มหาวิทยาลัยครับ ตอนนี้ก็เป็นประธานชมรมนิสิตรีคอร์เดอร์ครับผม
อืม
อืม
อยากให้เล่าคร่าวๆเลยค่ะว่านิสิต Recorder ค่ะคืออะไร
นิสิตรีคอร์เดอร์ครับเป็น ชมรมหนังสือพิมพ์นะครับจริงๆจะพูดว่าเราเป็นองค์กรสื่อของนิสิตนะครับใน Chulalongkorn มหาวิทยาลัยก็ได้นะครับทำหน้าที่ใน
อืม
อืม
การ เผยแพร่บทความแล้วก็สื่อมัลติมีเดียในรูปแบบต่างๆนะครับ
อืม
ที่สะท้อนถึงกรอบวิเคราะห์ของนิสิตหรือความสนใจของนิสิตออกไปให้สังคมวงกว้างได้รับรู้รับทราบนะครับ ประมาณนี้
อืมค่ะ
อืมยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่
จริงจริง
<laughs>
อ่ะก็คือพี่ณัฐนนท์เองก็คืออยู่คณะรัฐศาสตร์ใช่ไหมคะก็คือเนื้อหาที่เรียนเนี่ยอาจจะไม่ได้เรียนมาเป็นนักข่าวโดยตรงเนาะ เลยอยากรู้ว่าจุดเริ่มต้นในการมาทำสิ่งนี้ค่ะมันเริ่มมาจากอะไร
นิสิตรีคอร์เดอร์เกิดขึ้นเมื่อ 2563 คือ 1 ปีที่แล้วนะครับ เป็นกลุ่มเพื่อนๆ
อืม
พี่ๆ ในคณะรัฐศาสตร์นี่แหละ ที่พอเราเรียนรัฐศาสตร์แล้วจริงๆ เราก็ไม่ได้เรียนสื่อโดยตรง แต่ว่าเราจะรู้ว่าสื่อเนี่ยมีบทบาทสำคัญในสังคมประชาธิปไตยนะครับ สื่อทำหน้าที่ในการตรวจสอบ สื่อทำหน้าที่ในการจับประเด็น ให้กับสังคมนะครับ ได้โฟกัสที่บางสิ่งบางอย่างนะครับข้อมูลมันมีมากมายเนาะ
อืม
เพราะงั้นสังคมควรที่จะสนใจกับเรื่องอะไร หรือควรที่จะต้องเพ่งเล็งตรวจสอบในประเด็นอะไรเป็นหลัก เราเห็นว่าจุฬาเองยังไม่มีชมรม หรือองค์กรนิสิตที่ทำหน้าที่เป็นสถาบันสื่อนะครับ แต่เราจะเห็นว่าต่างประเทศเนี่ยมีแล้วนะครับ
อืม
ในหลายๆแห่งมีในลักษณะเป็น journal เนาะ ถ้าใครเคยติดตามมันจะเป็นแบบวารสารหรือเป็นหนังสือพิมพ์ของเป็นคลับหรืออะไรใน college อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้น เด็กรัฐศาสตร์ก็เลยก่อตั้งเป็นชมรมหนังสือพิมพ์ขึ้นมานะครับ ผลิตสื่ออย่างที่บอกเนาะ เผยแพร่ผ่านช่องทางออนไลน์เป็นหลักนะครับ เวลาผ่านไปก็เข้าสู่ปีนี้ ผมเห็นว่าสื่อนิสิตเนี่ยจะมีพลังได้ แล้วก็สะท้อนเฉดที่หลากหลายได้ ต้องมีนิสิตจากหลากหลายจุดสนใจมาทำงานร่วมกัน
อืม
ก็เลย
ค่ะ
ปีนี้ก็เลยเปิดให้ทุกคณะมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเราได้ครับ
อืมก็แบบเริ่มมาจากนิสิตคณะรัฐศาสตร์แต่ตอนนี้ก็คือเริ่มที่จะเป็นแบบสื่อนิสิตแห่งแรกของจุฬาโดยที่มีทุกคณะมารวมตัวกันมาช่วยกันสร้างสรรค์สิ่งนี้ขึ้นมาเนาะ
อืม
อืม
อืมจริง ค่ะอย่างเราเองเนี่ยก็ติดตามอ่านคอนเทนต์ของนิสิต Recorder มาบ้าง ซึ่งก็รู้สึกได้เลยว่าเออเป็นอะไรที่ อ่านแล้วเข้าใจง่ายแล้วก็รวมถึงแบบรวดเร็วทันต่อเหตุการณ์ตลอด แล้วก็มีคอนเทนต์ที่หลากหลายมากๆเลยอยากรู้สักนิดนึงค่ะว่าขั้นตอนการผลิตคอนเทนต์ออกมาแต่ละชิ้นเนี่ยมันต้อง แบบเริ่มจากอะไรจุดไอเดียจุดประกายไอเดียมาจากตรงไหนแล้วก็แบบมีการแบ่ง section การทำงานยังไง เผื่อแบบว่าคนที่ฟังอยู่นะคะก็อาจจะอยากรู้แบบขั้นตอนการทำงานคร่าวๆเนาะอืม
โอเคครับ ตอนนี้พอมีหลายคณะมากขึ้นเนี่ยคนเริ่มเยอะนะในนิสิตรีคอร์เดอร์นะครับ
อืม
ถ้าใครเคยเห็นว่ามีการรับสมัครด้วยเรารับคนค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นก็เลยมีการแบ่งการทำงานในหลายส่วนด้วยกัน ปกติเนี่ยก็จะมีฝ่ายที่ทำเรื่องของ production กราฟิกอะไรเงี้ยพร้อมอยู่แล้ว แล้วก็เป็นการ feed คนเข้าไปช่วย support ในแต่ละส่วนนะครับ หลักๆของเราจะมีทั้งหมด4โต๊ะนะครับที่คอยผลิตคอนเทนต์อยู่ก็จะมีโต๊ะการเมือง โต๊ะจุฬาและชุมชน โต๊ะ ศิลปะและวัฒนธรรม แล้วก็โต๊ะสิทธิมนุษยชนและพลเมืองอะไรเงี้ยครับอาจจะมีโต๊ะ อื่นๆบ้างตามโอกาสอะไรเงี้ยเพิ่มขึ้นมานะครับแต่หลักๆก็จะเป็นประมาณนี้แต่ละโต๊ะก็จะทำหน้าที่ในการผลิตคอนเทนต์กันคุยกันในโต๊ะเลยครับแต่ละโต๊ะก็จะมีจากหลากหลายคณะมาร่วมพูดคุยกันถึงประเด็นที่เกิดขึ้นในรอบเดือนหรือที่ใกล้เข้ามาอะไรเงี้ยครับว่า จะทำประเด็นคอนเทนต์อะไรดีก็ต้องบอกอย่างนี้ว่าข้อมูลมันเยอะอย่างที่บอกแล้วก็ข่าวมันก็มีมากมายอยู่แล้วแต่ควรจะสนใจที่ประเด็นอะไรเป็นหลักนะครับควรที่จะทำประเด็นอะไรอันนี้เป็นสิ่งที่แต่ละโต๊ะต้องไปคุยกันเท่านั้นยังไม่พอพอมีประเด็นเข้ามาแล้วเนี่ยก็ต้องคุยกันต่อไปว่า จะ ให้มันออกมาในทิศทางใดนะครับ สมมุติเป็นเรื่องอะไรดีล่ะ เป็นเรื่องของชุมชนรอบจุฬาก็ได้นะครับ
อืม
ถ้าเราพูดถึงชุมชนรอบจุฬาเราจะสนใจที่อะไร
อืม
แล้วทิศทางของงานของเราเนี่ยจะเป็นการสะท้อนข้อเท็จจริงไหมว่าชุมชนเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรในช่วง5 ปีที่ผ่านมาหรือเราจะเป็นในการ suggestion ไปเลยว่าชุมชนควรจะเป็นอย่างไรต่อไปอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นการคุยทิศทางกันแล้วก็ผลิตออกมาก็คุยกันว่าจะทำเป็นรูปแบบไหนต่อบทความหรือคลิปสัมภาษณ์คนในชุมชนไหมอะไรอย่างเงี้ยครับหรือเป็นอินโฟกราฟิกใดๆ
อืม
ก็ว่ากันไปก็ผลิตออกมาแต่ละตัวก็พร้อมๆกันแล้วก็ลงในทุกแพลตฟอร์มของ นิสิตรีคอร์เดอร์ ครับ
อืม
อืม
เหมือนแบบเหมือนทำงานเหมือนสื่อมวลชนจริงๆเลยเนาะพี่แตงกวา
ค่ะ เออใช่แบบว่าดูมี section แบ่งแยกชัดเจนว่าเออเป็น ทางข่าวการเมืองนะอันนี้เป็นข่าวอีกด้านหนึ่งนะอะไรประมาณนี้เลยซึ่ง การที่มีนิสิตหลายๆคณะมารวมกันเนาะก็ เหมือนแบบได้เราได้เห็นไอเดียจากหลายๆด้านมารวมกันเออทำให้ข่าวมันดูแบบมีความหลากหลายมากขึ้น จากที่เราสังเกตเห็นได้อืม
แต่ผมว่าจุ ดสนใจนะที่แตกต่างจากสื่อ แบบว่า
อืม
ระดับใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็คือเวลาเราพูดถึงโต๊ะแล้วเนี่ยมันจะให้ภาพของความเป็น แผนกแผนกแผนกที่แบบจะแยกกันชัดเจนนักข่าวสายการเมืองก็จะอยู่แต่การเมืองจะทำเรื่องสภาทำเรื่องนายกรัฐมนตรีอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าของนิสิตรีคอร์เดอร์ครับนักเขียนก็มีโอกาสที่จะเวียนโต๊ะได้แปลว่า
อืม
อื
พอคุณมาเป็นส่วนหนึ่งในนิสิตรีคอร์เดอร์มันไม่จำเป็นว่าคุณต้องทำเรื่องเดียว
ม
ตลอด1ปีเพราะว่าแน่นอนคนเราสามารถที่จะมีความสนใจได้หลากหลายด้านเราก็อยากให้ที่เนี่ยไม่ใช่แค่ที่ที่คุณต้องมาผลิตงานส่งอย่างเดียวอะแต่ว่ามันเป็นที่ที่ทุกคนจะได้เรียนรู้ไปด้วยกันได้พูดคุยไปด้วยกันได้ลองเหมือนเป็น sandbox แห่งหนึ่งให้กับนิสิตจุฬาครับในการทำหน้าที่
ค่ะ
เหมือนกับองค์กรสื่อครับ
เออวางระบบมาแบบน่าสนใจเนาะไม่ว่าจะเป็นระบบในการทำงานที่แบบเป็นระเบียบหรือว่าระบบในการที่แบบเราก็ไม่ได้มุ่งจะเอางานจะเอาผลงานออกมาอย่างเดียวแต่ก็ยังให้แบบ
อืมเนาะ เออ
คนได้เข้ามาทดลองแล้วก็ได้พัฒนาตัวเองด้วยอืมอืม
เรียนรู้เนาะ เออใช่ เออเพราะว่าแบบหลายๆหลายๆครั้งที่เราเห็นใน งานในปัจจุบันนี้ที่แบบมีข่าวออกมามากมายหรือว่าเออมีคนออกมาบ่นว่าเป็นนักเขียนในสำนักข่าวนี่มันแบบเหนื่อยจริงๆเลยมันต้องทำแต่อย่างเดียวแล้วก็มุ่งแต่ผลิตจำนวนคอนเทนต์อะไรเงี้ยซึ่งเออ วิธีการทำงานแบบนิสิต Recorder ก็เป็นอะไรที่แบบน่าสนใจมากๆที่
อืม
จะให้ทุกคนได้เวียนทำในสิ่งที่ตัวเองสนใจเนาะเออ
ใช่ใช่แล้วก็มันก็ดูเข้ากับความเป็นแบบชมรมในมหาวิทยาลัยเนาะที่ก็เน้นให้คนได้ค้นพบตัวเองได้ฝึกฝนก่อน่แบบออกไปสู่โลกความจริงอย่างนี้เนาะ
อืมอืม ใช
ค่ะ
อืม
ก็งั้นต่อไปก็คือเราพอจะเห็นภาพแล้วว่านิสิตรีคอร์เดอร์เนี่ยเป็นอะไรเป็นยังไงคืออะไรแล้วก็ทำอะไรบ้างนะคะก็เลยอยากถามพี่ณัฐนนท์ว่า แล้วถ้าถามถึงอะไรที่ภูมิใจที่สุดตั้งแต่มีสิ่งที่เรียกว่านิสิตรีคอร์เดอร์มาเนี่ยพี่ณัฐนนท์คิดว่าน่าจะเป็นอะไรคะ
อืม สิ่งที่ภูมิใจที่สุดเหรอครับ อาจจะเป็น โอกาสที่ได้ทำงานร่วมกับเพื่อนมั้งครับเพราะว่า
อืม
มันก็อาจจะเหมือนชมรมอื่นๆในมหาวิทยาลัยเนาะหลายๆชมรมเองก็ต้องการเวลาที่เรามาอยู่ด้วยกันมากๆแต่พอทำงานสื่อเนี่ยครับมันเหมือนกับ
อืม
เรามีเป้าหมายเดียวกัน เป้าหมายที่บางทีมันก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาก็ได้นะแต่พอมีม็อบเราก็รู้ว่าโอเคเราต้องออกไปนำเสนอข่าวในการชุมนุมทางการเมือง ก็ไปพูดข้อเรียกร้องของพวกเขาว่ามีอะไรบ้างนะครับหรือข้อเรียกร้องของ
อืม
ผู้ปราศัยมีอะไรบ้างเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาปฏิบัติหน้าที่อย่างไรอะไรอย่างไรทุกคนจะมีเป้าหมายเดียวกันโดยอัตโนมัติอะ แล้วมันจะมีความสุขที่จะทำแล้วเหมือนกับเราก็ enjoy ในการที่จะอยู่กับเพื่อนไปด้วยนะครับ แล้วในขณะเดียวกันเราก็ได้ผลิตสารอะไรให้สังคมได้อ่านได้ตั้งคำถามไปด้วยในขณะเดียวกันมันเหมือนกับ
อืม
มันช่วยลดความเครียดในการเรียนไปได้ขณะเดียวกันมันก็ได้สร้างประโยชน์อะไรให้กับสังคมด้วยแล้วเราเองก็มีความสุขที่จะทำมันพร้อมๆกับเพื่อนเรานี่ครับ
อืมดูเป็นแบบเหมือนเติมเต็มอีกหนึ่งชีวิตในมหาลัยให้มันแบบ fulfill อะไรอย่างนี้เนาะ
จริงจริง
อืม
แล้วพี่ณัฐนนท์คิดว่าหลักๆเลยสิ่งที่สังคมได้รับจากนิสิตรีคอร์เดอร์เนี่ยคืออะไรบ้างคะ
หลักๆนะครับก็ แน่นอนส่วนหนึ่งนิสิตรีคอร์เดอร์ทำหน้าที่ในการนำเสนอข้อเท็จจริงอยู่แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับนำเสนอข่าว
อืม
สถานการณ์เหตุการณ์ต่างๆแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งอย่างที่บอกว่าพอข้อมูลมันเยอะเนี่ย สมัยนี้ คนสามารถนำเข้าข้อมูลใน ระบบออนไลน์ได้ค่อนข้างมากอยู่แล้วจากหลายทิศทาง เพราะฉะนั้นสื่อครับ ทำหน้าที่ในการที่ช่วย shape ประเด็น จับ pick and choose บางอย่างมาให้ผู้อ่านได้รับชมได้รับฟังอะไรเงี้ย ก็ มัน อาจจะเป็นประเด็นที่ยังไม่เป็นที่สนใจหรือบางทีสังคมอาจจะลืมหรือเพิกเฉยไปก็ได้อะไรเงี้ยครับเราก็หยิบประเด็นเหล่านี้ขึ้นมาหลายๆครั้งมันก็เป็นประเด็นที่ ทำให้สังคมตั้งคำถามหรือบางทีมันก็แมสเพราะว่ามันก็อยู่รอบตัวเราแต่บางทีเขาไม่เคยรู้มาก่อน เช่นประเด็นของ ผู้ค้าบริการในกรุงเทพมหานครอะไรเงี้ยครับ เราก็เอาไปทำ Sex Destination เลยว่ามีที่ไหนบ้างและจริงๆมันเยอะมาก มันอาจจะดูเป็นการล่อเป้าตำรวจนิดนึงเนาะแต่เราต้องทำให้เห็นจริงว่า
ค่ะ
ในประเทศที่มันยังมีกฎหมายเนี่ยครับก็ยังมีการค้าบริการในที่สาธารณะอย่างโจ่งแจ้งและบางทีตำรวจอาจจะมีส่วนรู้เห็นได้ อยู่เบื้องหลังบ้างหรือยังไงทำให้สิ่งเหล่านี้ยังคงมีอยู่ในสังคมก็มีการสัมภาษณ์มีการอะไรมีการลงเชิงลึกอะไรต่างๆคนทำก็มีความสุขและคนอ่านเองก็ได้ตั้งคำถามได้รับรู้ข้อมูลเหล่านี้สังคมเองก็ มันช่วยทำให้เกิดเทรนด์บางอย่างเกิดขึ้นไปได้ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้ปังถึงขั้นแบบขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งของ Twitter ทันที แต่ว่ามันเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้สังคมค่อยๆ เปิด ค่อยๆคิดค่อยๆแบบ ออกจากกรอบที่บางทีเรายังไม่ได้รับทราบข้อมูลอะไรเลยแล้วมันก็ค่อยๆมีความเปลี่ยนแปลงต่อไปเมื่อคนกล้าที่จะตั้งคำถามเมื่อคนกล้าที่จะเห็นมุมมองใหม่ๆที่บางทีเราอาจจะไม่เคยคิดเห็นมาก่อนก็ได้ครับ
อืมคือตั้งแต่ติดตามนิสิตรีคอร์เดอร์มาจนถึงวันนี้ที่แบบได้มาพูดคุยกับพี่ณัฐนนท์เนาะเราเห็นเลยว่า เหมือนสื่อของนิสิตอันเนี้ยมันค่อนข้างจะมาเติมเต็มสังคมไทยในหลายๆด้าน เนาะพี่แตงกวาเหมือนปัจจุบันเราจะเห็นว่า
อืมจริง
มันกลายเป็นว่าการเป็นสื่อมวลชนทั้งที่ควรจะมีอิสระในการ
อืม
เลือกทำประเด็นนู้นประเด็นนี้มันกลายเป็นในปัจจุบันว่ามันถูกอะไรสักอย่างกดทับอยู่ไม่ให้สามารถแสดงออกอย่างอิสระได้ซึ่งถ้าถามว่า มันถูกต้องไหม <laughs> มันก็ไม่ถูกต้องแต่ว่า
<chuckles>
อ่ะก็ณปัจจุบันคือนิสิตรีคอร์เดอร์ที่อ่ะก็อาจจะมีอิสระมากกว่าสื่อมวลชนทั่วๆไปก็มาเติมเต็มตรงนี้ได้เนาะ
อืม
อืม
จริงก็คือทำหน้าที่ที่ เราเองก็เรียนกันมานะว่าสื่อเนี่ยควรจะเป็นแบบกระจกสะท้อนสังคมหรือว่าเป็นคนที่คอยสอดส่องสถานการณ์ในสังคมแล้วก็
อืมอืม
เหมือนเออ ทำให้ประชาชนได้รับรู้เรื่องเหล่านั้นได้ซึ่ง สื่อมวลชนในไทยที่อย่างที่ตุลบอกเลยว่าเดี๋ยวนี้มันมีการตีกรอบหลายอย่างมากทำให้ มันยากที่เราจะได้รับรู้ข้อมูลความเป็นจริงทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนาะซึ่ง นิสิตรีคอร์เดอร์ เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งในการมาเติมเต็มสิ่งนี้ ได้จริงๆ
อืม
ประเด็นนี้ที่น้องสองคนว่านี่น่าสนใจมากนะครับเพราะว่าอย่างที่รู้กันว่านั่นแหละสื่อใหญ่ก็จะมี
ซึ่ง
ผู้สนับสนุนอยู่เบื้องหลังเนาะหมายว่าพูดตรงๆนะครับ <laughs> แบบว่ามีนายทุนหรือมีอะไรเงี้ยอยู่เบื้องหลังมันก็เลยทำให้
อืม
ขอบเขตของการทำงานของเขาก็จะมีอยู่อย่างจำกัดในขณะที่สื่อนิสิตเราไม่มีแบบนั้นนะครับเราก็สามารถที่จะทำได้อิสระจับประเด็นอะไรก็ได้เขียนยังไงก็ได้ถึงเรื่องไหนก็ได้ ก็ น่าจะโดนตรวจสอบได้น้อยไม่ใช่โดนตรวจสอบหมายถึงว่าโดน มีผลกระทบกับงานได้น้อยกว่ากับสื่อใหญ่อะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้น
อืม
ก็ถ้าผู้ฟังฟังอยู่ก็สนับสนุนสื่อนิสิตเยอะๆนะครับ
<laughs> อ่ะแต่ว่าถ้าคนที่ฟังอยู่เป็นสื่อมวลชนก็อย่าปล่อยให้เป็นหน้าที่แค่ของสื่อนิสิตนะคะ
<chuckles> จริงค่ะ
ต้อง
แล้วเราเห็นแล้วว่านิสิตรีคอร์เดอร์ได้ส่งผลกระทบเชิงบวกอะไรให้กับสังคมบ้างก็ อยากจะถามต่อว่าแล้วตัวพี่ณัฐนนท์เองอะค่ะได้รับอะไรกลับมาจากการทำนิสิตรีคอร์เดอร์บ้างไหมคะ
ครับในฐานะของคนที่อยู่เบื้องหลังของการทำสื่ออย่างเงี้ย เราค่อนข้างที่จะต้อง ตระหนักถึงความสำคัญในเรื่องของวิจารณญาณ เพราะว่าพอข้อมูลมันเต็มไปหมดในสื่อออนไลน์แล้วหลายๆครั้งเราใช้แหล่งข้อมูลเป็นออนไลน์หลายๆครั้งเราก็ต้องยอมรับว่าเราไม่มีทรัพยากรพอที่จะไปอยู่หน้างานนะครับไม่ใช่ว่าแบบ
อืม
อืม
เช้าเดี๋ยวทางรัฐบาลแถลงแล้วเที่ยงมีการชุมนุมแล้วเย็นมีดินแดงอะไรอย่างนี้เราไม่สามารถที่จะไปได้ทุกที่เพื่อ แบบนิสิตรีคอร์เดอร์ผลิตงานแบบเหมือนกับสื่อใหญ่เลยอย่างนั้นบางทีเรารับข้อมูลทางออนไลน์ด้วยสิ่งที่สำคัญมันคือวิจารณญาณวิจารณญาณในการรับสารและในขณะเดียวกันคือวิจารณญาณในการผลิตสารด้วย
อืม
นะครับว่าอะไรคือ ข่าวจริงหรือข่าวปลอมแค่ไหนแน่นอนข่าวปลอมมันก็สร้างผลกระทบต่อสังคมอยู่แล้วนะครับอันนี้คงปฏิเสธไม่ได้นะแล้วเราจะ เขียนไปในทิศทางใดไม่ให้เป็นการซ้ำเติม ข้อผิดพลาดหรือว่า สิ่งที่ไม่ใช่ข้อเท็จจริงอะครับเข้าไปที่สังคมอีก
อืม
ปัจจุบันสื่อมันถูกขยายขอบเขตไปจาก one way communication อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น เราเองก็อาจจะได้ feedback กลับมาด้วย จากการผลิตข่าวสารที่อาจจะไม่ตรงในบางทีอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมีวิจารณญาณตัวเองมากขึ้นต้องเป็นคนที่มีระเบียบรอบคอบมากขึ้นนะครับ แล้วก็ ต้องรู้จักความรวดเร็วอะตอนนี้มันค่อนข้างเร็วมากมันไม่เหมือนสื่อทีวีสมัยก่อนที่แบบรอออกอากาศทีเดียวใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันมีหลายอย่างที่เกิดขึ้นมาที่เป็นทักษะที่ ผู้สื่อข่าวหรือสำนักข่าวออนไลน์อย่างเงี้ยเราต้องคิดคำนึงถึงนะครับ การเลือกคำ ความรอบคอบแล้วก็ที่สำคัญก็คือความรับผิดชอบแล้วก็จรรยาบรรณของสื่อยังต้องมีอยู่ไม่ได้น้อยไปกว่าสมัยก่อนเลยครับ
อืม ได้ทักษะต่างๆแล้วก็เรียนรู้การทำสื่อเนาะอืม
จริงค่ะอย่างนี้ อยากรู้ว่า พี่ณัฐนนท์นะคะเห็นภาพอนาคตต่อไปของ นิสิตรีคอร์เดอร์เป็นอย่างไรบ้างเนาะอืม
ก็ตอนนี้ครับมันยังอยู่ในช่วงค่อนข้างเอาจริงๆถึงแม้มันจะทำมาแล้วปีหนึ่งแต่ตอนนี้ก็ยังเรียกว่าเป็นช่วงตั้งไข่ของนิสิตรีคอร์เดอร์อยู่พอสมควรเพราะว่าเรามีนิสิตหลายคณะมาทำงานด้วยกันเนาะมันยัง
อืม
ช่วงเริ่มต้นอยู่นิดหนึ่งครับก็
อืม
เพราะฉะนั้นคอนเทนต์ที่ผลิตออกมาตอนนี้ส่วนใหญ่มันจะมาจากความที่หลายๆคนอยากจะเขียนออกมาแล้วก็เปิดกว้างให้สำหรับความต้องการหรือกรอบที่เขาอยากจะเขียนแต่ว่าพอมองไปข้างหน้าครับ มันอาจจะต้อง นิสิตรีคอร์เดอร์อาจจะต้องขยายขอบเขตออกไปอีกนิดนึงนะถ้าเป็นความตั้งใจส่วนตัวนะครับก็คือให้สามารถที่จะผลักดันประเด็นบางอย่างในสังคมออกไปได้แบบเป็นคนนำเทรนด์ได้อะไรเงี้ยครับมันจะได้แสดงว่า เราไม่ได้ทำหน้าที่แค่นำเสนอข้อเท็จจริงอย่างเดียวแต่เราจับจุดโฟกัสบางอย่างให้กับสังคมแล้วเราผลักดันให้ประเด็นนั้นมันเกิดขึ้นได้ในวงกว้างมากขึ้นด้วยนะครับ หรือว่า เป็นพื้นที่สำหรับให้คนในสังคมสามารถมาถกเถียงกันได้ ก็จะทำให้สื่อของเรามีพลังมากขึ้นแล้วก็เป็นสเปซที่คนได้มาพูดคุยกันนะครับอย่างเงี้ยครับ
อืมก็คือหลักๆเนาะก็คืออยากให้ นิสิตรีคอร์เดอร์กลายเป็น สื่อที่มีอิทธิพลในการขับเคลื่อนสังคมมากขึ้นประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่
อืม ค่ะแล้วก็ สุดท้ายแล้วเนาะคือเราอยากรู้ว่าสิ่งที่พี่ณัฐนนท์นะคะอยากเห็นในวงการสื่อนิสิตนักศึกษาต่อไปในอนาคตหรือจะเป็นสื่อของประเทศไทยเองเนี่ย คืออะไรคะ
<laughs>
<laughs> กว้างเนาะกว้างยิ่ง
แน่นอน <laughs> กว้างกว้างอยู่ก็คือ สื่อนิสิตนะครับ และนักศึกษาด้วยอ่ะมันก็ต้อง หลายๆมหาวิทยาลัยเอง พวกเรามีพลังและมีไฟมากนะครับในการทำสิ่งเหล่านี้อยู่แล้ว
อืม
แล้วมันยิ่งใหญ่มากเวลาเรามารวมตัวกัน คิดที่จะทำอะไรสักอย่าง มันง่ายมากที่มันจะจุดประกายออกมาแล้วก็ตั้งเป้าหมายร่วมกันแล้วก็คิดที่จะผลิตงานออกมาได้อย่างเงี้ยครับ อยากให้ทุกคน เห็นว่าสถาบันสื่อในมหาวิทยาลัยเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญจำเป็น เหมือนกับองค์กรนิสิตอื่นๆในมหาวิทยาลัยเลยนะครับ ที่สำคัญถ้ามันแข็งแกร่งเนี่ยบางทีองค์กรนิสิตก็จะสามารถทำงานได้ มากขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยว่าเขาก็จะโฟกัสที่การบริหารการตรวจสอบอะไรว่าไปสื่อนิสิตก็ทำหน้าที่ในการติดตามเรื่องราวต่างๆนำเสนอข้อเท็จจริงให้กับ ประชาคมในมหาวิทยาลัยได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับถ้าคนที่สนใจสื่อหรืออะไรก็ อยากให้มาทำงานตรงนี้ดูนะครับทำให้มันยั่งยืนเพราะว่าอาจารย์หลายท่านที่ทราบว่ามีสื่อนิสิตในมหาลัยเขาก็มีผลตอบรับเชิงบวกกลับมา แต่ว่าหลายๆอย่างน้องก็ยอมรับจริงๆว่ามันเป็นทักษะที่จะต้องสืบทอดกันนะครับเพราะฉะนั้นอยากให้สิ่งนี้มันยั่งยืนก็มาร่วมทำงานด้วยกันนะครับมาเรียนรู้ไปด้วยกันไม่ต้องกลัว <laughs> แล้วก็
อืม
ส่วนสื่อของระดับประเทศนะครับแน่นอนว่าตอนนี้ มีข้อจำกัดหลายอย่าง ถ้าที่เราพอรู้มานะว่า
อืม
อย่างที่เราเคยคุยไปเมื่อสักครู่มีข้อจำกัดในตัวเองอยู่แล้ว กับหลายๆอย่างเนี่ยเราเข้าใจว่ามันเป็นเหมือนกับ สื่อใหญ่มักจะมี safe zone ของตัวเองที่สร้าง boundary เอาไว้นะครับมีขอบเขตของตัวเองเอาไว้ว่าสิ่งนี้ฉันพูดได้สิ่งนี้ เลยออกไปฉันจะพูดไม่ได้แล้วหรือไม่พูดดีกว่าจะปลอดภัยกว่าหรือจะทำงานง่ายขึ้นกว่าในอนาคตเพราะแต่ละสื่อมีแหล่งข่าวของตัวเอง
อืม
ถ้าบางทีพูดอะไรไปแล้วกระทบอีกฝั่ง เขาอาจจะหาว่า สื่อนี้ไม่ได้เข้าข้างเราแล้วหรือเรามักจะเห็นคำว่าสื่อไม่เป็นกลาง ไม่เป็นกลางจริงๆมันคือแค่ไม่ได้เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเท่านั้นแหละ คนที่อีกคนหนึ่งเขาเลยรู้สึกว่ามัน offensive กับเขาอะไรเงี้ยครับมันเลยทำให้สื่อไทยเนี่ยเลือกที่จะอยู่ใน comfort zone ของตัวเองที่ สร้างขอบเขตสมมุติขึ้นมาเป็นพื้นที่กลางๆบางอย่างที่จริงๆก็แอบจะเลือกข้างไปแล้วแหละว่า ฉันจะพูดแค่นี้หรือฉันจะนำเสนอข่าวได้แค่นี้อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้น
อืม
ในฐานะสื่ออะครับเรามีทรัพยากรมากกว่าคนอื่น แล้วเราก็ทำงานตรงนี้โดยตรงในขณะที่คนอื่นๆมีงานของตัวเองทำ เราทำหน้าที่ในการนำเสนอข่าวข้อเท็จจริงอยู่แล้วอยากให้กล้าออกมาเลยครับ พูดออกมานำเสนอออกมานะครับ มันจะช่วยสังคมได้มากขึ้น อย่างที่บอกช่วยเชฟประเด็นได้ช่วยทำให้โฟกัสของคนของคนในสังคมเนี่ยไปอยู่ในจุดใดจุดหนึ่ง ที่มันควรจะเป็น ไม่ใช่ข่าวที่ เหมือนคลิกเบตหรือบางทีก็พยายามผลิตไปเรื่อยๆ โดยไม่มีสาระ มากมายเราคงพอจะรู้ที่ผ่านมาเนาะในช่วงปีที่ผ่านมาก็มีหลายข่าวที่จริงๆมันควรที่จะเป็นอีกส่วนหนึ่งหรือเปล่าอะไรเงี้ยอันนี้คือภายในข้อจำกัดภายในตัวเองอีกข้อจำกัดหนึ่งก็มาจากภายนอกนะครับไม่ว่าจะเป็น
อืม อืมจริง
นโยบายของรัฐบาล การตอบรับจากภาครัฐต่อการมีอยู่ของสื่อมวลชนเองด้วยนะครับเราเห็นมาตลอดเนาะพรก.ต่างๆหรือว่าการตอบคำถามของเจ้าหน้าที่รัฐผู้บริหารของรัฐอะไรเงี้ยให้สื่อมวลชนหรือคนทางบ้านได้ฟังมันก็เป็นอุปสรรคหนึ่งที่ทำให้การทำงานของสื่อมวลชนไม่ได้
อืม
อย่างเต็มที่และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง วันนี้เราคุยกันวันที่ 12 กันยายน เมื่อคืน 11 กันยายนเนี่ยสื่อที่อยู่ที่พื้นที่ดินแดงถูกปิดไลฟ์แล้วก็ตรวจบัตรประจำตัวทุกคนแล้วก็ถูกขู่ว่าหากใครไม่ปิดไลฟ์ก็จะถูกนำตัวจับกุมไปที่กรมดุริยางค์ทหารบกแบบเนี้ยอันนี้ มันทำให้นึกถึงตอนปี 57 เลยที่มีการปรับทัศนคติแล้วมันเกิดอะไรขึ้นในสังคมไทยเราก็ไม่รู้ มันไม่เห็นพัฒนาการที่ดีขึ้นของเสรีภาพสื่อมวลชนในไทยเท่าไหร่นะครับ
อืม
สิ่งที่อยากจะบอกเป็นเมสเสจสุดท้ายนั่นก็คือ
ค่ะ
ไม่ว่าใครก็ตามในสังคมทั้งคนดูที่อยู่ทางบ้านเองหรือว่าผู้บริหารรัฐเอง ต้องเห็นความสำคัญของสื่อมากขึ้นกว่านี้นะครับแล้วก็ช่วยสนับสนุนสื่อ คุ้มครองพื้นที่ปกครองของสื่อให้ทำงานได้มากขึ้นเนาะเราก็จะได้มีสังคมที่โอเคเราก็สามารถพูดได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็มีการแสดงความคิดเห็นปะทะถกเถียงกันเนี่ยเป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางความคิดแล้วก็นำสังคมไทยแล้วก็แน่นอนสังคมมหาวิทยาลัยในโมเดลเดียวกันไปสู่จุดที่ดีขึ้นครับในก้าวหน้าในด้านต่างๆ
อืม
ค่ะก็วันนี้ก็เห็นภาพการทำงานของนิสิตรีคอร์เดอร์แล้วก็ ถึงเราจะเรียนนิเทศมาแต่วันนี้ก็เห็นความสำคัญของสื่อมวลชนมากขึ้นไปอีกเนาะ
จริง
ก็ฝากอยากฝากให้ทุกคนเนี่ยก็ติดตามสื่อนิสิตคุณภาพที่กำลังเติบโตอย่างนิสิตรีคอร์เดอร์นะคะโดยติดตามได้ทั้งทาง Facebook แล้วก็ Instagram เลยเนาะแล้วก็อย่าลืมที่จะติดตามการทำงานของสื่อมวลชนในไทยด้วยใช่ไหมคะพี่แตงกวา
จริงค่ะแบบว่าเป็นที่น่าจับตามองนะคะว่า
ค่ะ
เขาจะเป็นยังไงต่อไปเนาะค่ะยังไงค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ณัฐนนท์มากๆนะคะที่มาร่วมแชร์ข้อมูลแล้วก็ประสบการณ์ดีๆกับพวกเราในวันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ยินดีมากครับขอบคุณครับก็เป็นกำลังใจให้มนุษย์จุฬาต่อไปด้วยครับ
<laughs> ขอบคุณมากค่ะ
<laughs> ขอบคุณมากค่ะ ค่ะวันนี้ค่ะเราก็ได้เห็นความสำคัญของสื่อมวลชนมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยเนาะเห็นว่าพลังของนิสิตนักศึกษาเนี่ยมันมีมากจนอาจจะก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรมากกว่าที่เราคิดได้เยอะเลยอืม
และใครนะคะที่มีเรื่องราวอยากมาเล่าหรือมีข้อติชมรายการก็สามารถพูดคุยกันได้ที่ inbox page Facebook มนุษย์จุฬาค่ะแล้วมาลุ้นกันนะคะว่ามนุษย์จุฬาคนที่ 21 จะเป็นใครสำหรับวันนี้การ์ตูนพี่แตงกวาและพี่ณัฐนนท์ก็ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ